เป็นอะไรคะพี่มนต์ พี่มนต์ ไหวไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มนต์ พี่มนต์เป็นไรอะ
คุณลูกค้าเป็นอะไรครับคุณลูกค้าเขาเป็นอะไรอ่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าช่วยด้วยครับมีใครเป็นหมอบ้างไหมครับ
คนดูเมนูไปก่อนนะแต่ฉันมา
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
เดี๋ยวฟ้าใสขอดูการลูกค้าหน่อยนะคะ ก็ส่งจานกะเพราให้ฉันหน่อย
ได้เลยฟ้าใส
ใช่ลูกค้าที่สั่งกะเพราพริกเขียวไหม
ใช่ฟ้าใส
แต่ผมเขียนเอาไว้ชัดแล้วนะครับว่าเอากะเพราพริกเขียวไม่เอาพริกแดงครับ
เฮ้ยจะพริกเขียวพริกแดงก็เผ็ดเหมือนกันแค่เขียวออกก็จบ
คุณลูกค้าแพ้พริกแดงใช่ไหมคะ
ฟ้าใสเธอมาถามอะไรตอนนี้เนี่ยเห็นไหมลูกค้าก็พูดยังไม่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รอหมอมาเถอะ
แย่แล้วค่ะแย่แล้ว ลูกค้าแพ้พริกแดงในผัดกะเพราของเชฟขิงอะค่ะอาการหนักมากเลยค่ะ
อะไรนะ คนอะไรวะแพ้พริกแดง
นี่ถ้าลูกค้าเป็นอะไรไปอ่ะเราซวยกันหมดแน่ครับ
เดี๋ยวนะ แกอย่ามาใช้คำว่าเรา แกทำ แกรับผิดชอบ ฉันไม่เกี่ยว
เออฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เอ้า ก็ไหนตอนแรกบอกให้ฉันเขี่ยพริกแดงออกแล้วก็ใส่พริกเขียวลงไปแทน แล้วพอเป็นแบบเนี้ย ทิ้งไปแบบนี้เลย
ฮะนึกออกแล้ว ถ้าพูดไม่ได้ ก็บีบแขนฟ้าใสแทน ถ้าลูกค้าแพ้พริกแดงให้บีบแขนฟ้าใสสองครั้งนะคะ
บีบสองครั้งจริงๆด้วยอ่ะ แล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออส่วนใหญ่คนที่แพ้อาหาร น่าจะพกยาแก้แพ้ทั้งยาพ่นยากินลองค้นในกระเป๋าเธอดูว่าพอจะมียาแก้แพ้บ้างไหม
ได้เลยฟ้าใส
ใช่ อ้าปากนะคะ
ขอบใจหนูมากนะ ถ้าไม่ได้หนู ฉันคงตายแน่ๆ
นั่นน่ะสิฟ้าใส เธอน่ะ สติดีมากเลยนะ
บังเอิญ ฉันเป็นโรคภูมิแพ้ในสารสีแดงในพริก ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจ ต้องบอกว่าฉันอะเป็นคนเรื่องเยอะ แต่ความเป็นจริงอะ มันอันตรายกับชีวิตฉันมาก ถ้าเผลอกินเข้าไปอะ มันจะเริ่มหายใจไม่ค่อยออก ถ้าช่วยเหลือไม่ทัน ก็ล่องลอยไปดาวอังคารนู่นแหละ
นี่ คุณพิมล บกช่องข่าวบันเทิง ตายแล้ว สักขอนะครับ อย่าให้มันเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับไม่งั้น ร้านเราแย่แน่ๆเลยนะครับ นะครับคุณพี่ครับนะครับ
BUGABOOINTER